กองทัพเรือไทยถือเป็นหนึ่งในกำลังรบที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียน ภูมิศาสตร์ของประเทศไทยซึ่งมีทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้กองทัพเรือต้องรับผิดชอบในการปกป้องเส้นทางยุทธศาสตร์ทางทะเลที่มีความสำคัญต่อการค้าและความมั่นคงของชาติ ไม่เพียงเท่านั้นยังรวมไปถึงการปกป้องทรัพยากรทางทะเลมหาศาลทั้งก๊าซธรรมชาติ น้ำมันและอาหารทะเลที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศ และยังส่งออกไปยังทั่วโลกการที่ไทยตระหนักถึงความสำคัญของกองทัพเรือทำให้เกิดการลงทุนด้านยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งเรือฟริเกตล้ำสมัยเรือดำน้ำที่กำลังจะเข้าประจำการ และการยกระดับกำลังพลให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล หนึ่งในจุดแข็งของกองทัพเรือไทยคือการพัฒนาเรือฟริเกตสมรรถนะสูง ที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งการต่อต้านอากาศยาน การต่อต้านเรือผิวน้ำและการต่อต้านเรือดำน้ำอย่างครบวงจร เรือฟริเกตชั้นนเรศวรและชั้นเจ้าพระยาที่ผ่านการปรับปรุงระบบเรดาร์และอาวุธใหม่ทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการเฝ้าตรวจและป้องปรามได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ไทยยังจัดหาเรือฟริเกตชุดใหม่จากเกาหลีใต้ที่มาพร้อมกับระบบอำนวยการรบสมัยใหม่และขีดความสามารถในการปล่อยอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล ซึ่งทำให้กองทัพเรือไทยไม่เป็นรองใครในภูมิภาค ในด้านการเสริมสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ เรือดำน้ำถือเป็นหัวใจสำคัญที่หลายประเทศในอาเซียนเริ่มลงทุน ไทยเองก็มีแผนจัดหาเรือดำน้ำจากจีนที่แม้จะมีการเลื่อนการส่งมอบ แต่การเดินหน้าโครงการนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของไทยในการยกระดับกองทัพเรือเข้าสู่มิติใหม่ขององค์การรบใต้น้ำ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการคำนวณยุทธศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้าน เพราะเรือดำน้ำเป็นอาวุธที่ซ่อนตัวและป้องปรามได้อย่างมีพลัง ประเทศที่มีเรือดำน้ำจึงมักได้รับการยอมรับว่าเป็นกองทัพเรือที่มีความสมบูรณ์และน่าเกรงขาม นอกจากนี้กองทัพเรือไทยยังมีความภาคภูมิใจในเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์จักรีนฤเบศรซึ่งถือเป็นเรือที่มีเอกลักษณ์ในภูมิภาค แม้ว่าในปัจจุบันจะไม่ได้ปฏิบัติภารกิจในฐานะเรือบรรทุกเครื่องบินเต็มรูปแบบ แต่ก็ยังเป็นศูนย์กลางในการบังคับบัญชาและปฏิบัติการทางทะเล รวมถึงการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ ซึ่งเป็นบทบาทที่สร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้แก่กองทัพเรือไทยและประเทศชาติ การมีเรือขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และยุทโธปกรณ์ช่วยเหลือทำให้ไทยมีศักยภาพในการสนับสนุนทั้งภายในและภายนอกประเทศได้อย่างกว้างขวาง การสร้างสมดุลทางอำนาจไม่ได้เกิดจากยุทโธปกรณ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการฝึกซ้อมและความร่วมมือระหว่างประเทศ กองทัพเรือไทยจัดการฝึก Cobra Gold ร่วมกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นการฝึกร่วมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทำให้กองทัพเรือไทยมีประสบการณ์และได้เรียนรู้มาตรฐานการรบสากลอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันไทยยังส่งเรือรบเข้าร่วมการซ้อมรบในระดับอาเซียนและกับมหาอำนาจอื่นๆอย่างจีนและรัสเซียซึ่งทำให้กองทัพเรือไทยกลายเป็นหนึ่งในกำลังที่เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภูมิภาคและมหาอำนาจโลก สิ่งที่ทำให้กองทัพเรือไทยมีความโดดเด่นในอาเซียนคือความสมดุลระหว่างการพัฒนาเชิงรุกและเชิงรับ ด้านหนึ่งคือการสร้างกำลังทางยุทโธปกรณ์ที่เพียงพอในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเล อีกด้านหนึ่งคือการใช้พลังนุ่มนวลผ่านการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การกู้ภัยทางทะเลและการรักษาความปลอดภัยในเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ระดับนานาชาติ อ่าวไทยและช่องแคบมะละกาซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้าระดับโลก ล้วนได้รับผลประโยชน์จากความมั่นคงที่ไทยมีส่วนร่วมในการรักษา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และการแข่งขันทางยุทโธปกรณ์ในอาเซียนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและสิงคโปร์ต่างเร่งเสริมสร้างกองทัพเรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ในบริบทนี้การที่ไทยเดินหน้าพัฒนากองทัพเรืออย่างจริงจัง ถือเป็นการรักษาสมดุลไม่ให้ภูมิภาคเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาก็ต่างจับตามองบทบาทของไทย เพราะไทยเป็นศูนย์กลางที่มีทั้งทำเลยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ที่ดีกับหลายฝ่าย ดังนั้นการเปลี่ยนสมดุลอำนาจของกองทัพเรือไทยในอาเซียน ไม่ได้หมายถึงการแข่งแกร่งเพื่อสร้างความขัดแย้ง แต่เป็นการยกระดับขีดความสามารถเพื่อปกป้องอธิปไตย สร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตร และรักษาสันติภาพในภูมิภาคเมื่อมองในภาพรวมกองทัพเรือไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงกำลังรบที่คอยป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ภูมิภาคมีเสถียรภาพและสมดุล ในระยะยาวการพัฒนากองทัพเรือไทยมีทิศทางที่ชัดเจน คือการก้าวสู่กองทัพที่มีความทันสมัยและยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ ทั้งในยามสงครามการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม ปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในอาเซียน เพราะการมีอยู่ของกองทัพเรือไทยที่แข็งแกร่งทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต้องคำนึงถึงในการกำหนดนโยบายและการตัดสินใจด้านยุทธศาสตร์ ในอนาคตใกล้ไทยยังเดินหน้าโครงการจัดหาเรือดำน้ำเพิ่มเติม เพื่อสร้างฝูงเรือดำน้ำที่ครบสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียนที่มีขีดความสามารถด้านการรบใต้น้ำเต็มรูปแบบ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาโครงการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ การเสริมขีดความสามารถของเรือหลวงจักรีนฤเบศรด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม และการบูรณาการระบบอากาศยานไร้คนขับเข้ากับการลาดตระเวนทางทะเล สิ่งเหล่านี้จะทำให้กองทัพเรือไทยสามารถปฏิบัติการได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บทบาทของกองทัพเรือไทยในระดับภูมิภาคยังรวมถึงการเข้าร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ การลาดตระเวนร่วมเพื่อปราบปรามการโจรสลัด และการปกป้องเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่สำคัญระหว่างประเทศ การมีบทบาทเชิงรุกเหล่านี้ทำให้ไทยได้รับการยอมรับว่าไม่เพียงแต่ปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง แต่ยังมีส่วนในการสร้างความมั่นคงให้กับประชาคมโลกอีกด้วย การมีภาพลักษณ์ในเชิงบวกนี้ยังส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจของไทยกับนานาชาติมีความแน่นแฟ้นมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน ไทยอาจไม่ได้มีเรือรบจำนวนมากที่สุด แต่สิ่งที่โดดเด่นคือการบริหารจัดการและการผสมผสานยุทโธปกรณ์ให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์และความต้องการที่แท้จริง ไทยไม่ได้ลงทุนในอาวุธที่เกินความจำเป็น แต่เลือกลงทุนในอาวุธที่มีผลเชิงยุทธศาสตร์และสร้างความได้เปรียบที่แท้จริง เช่นการจัดหาเรือฟริเกตและเรือดำน้ำที่ทันสมัยแทนที่จะเน้นปริมาณเพียงอย่างเดียว แนวทางนี้ทำให้ไทยสามารถรักษาความสมดุลทางงบประมาณและความสามารถในการปฏิบัติการไปพร้อมกัน อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองทัพเรือไทยมีบทบาทสำคัญในสมดุลอำนาจคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไทยมีพันธมิตรที่หลากหลายทั้งกับสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดีย และอาเซียนเองทำให้ไทยอยู่ในตำแหน่งที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้อย่างเหมาะสม กองทัพเรือไทยที่เข้มแข็งจึงเป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ไทยรักษาสถานะของตนเองในเวทีโลก โดยไม่ต้องพึ่งพาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไป การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรเป็นอีกด้านที่ไทยให้ความสำคัญ นักเรียนนายเรือไทยได้รับการฝึกทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้มีกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการพัฒนาโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและสถาบันวิชาการที่เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก เพื่อสร้างนายทหารที่มีความเข้าใจทั้งมิติทางทหาร การเมืองเศรษฐกิจและการทูตสิ่งนี้ทำให้กองทัพเรือไทยไม่ได้แข็งแกร่งเฉพาะทางด้านยุทโธปกรณ์ แต่ยังแข็งแกร่งทางด้านสมองและกลยุทธ์ ในมิติขององค์การสร้างภาพลักษณ์ภายในประเทศ กองทัพเรือไทยยังคงมีบทบาทที่ใกล้ชิดกับประชาชน ทั้งการกู้ภัยน้ำท่วมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเล สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความไว้วางใจจากสังคม และทำให้กองทัพเรือถูกมองว่าเป็นกองทัพของประชาชนอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างทหารกับพลเรือนยังช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองในประเทศอีกด้วย เมื่อนำทุกมิติทั้งหมดมารวมกันจะเห็นได้ว่ากองทัพเรือไทยมีบทบาทที่ชัดเจนในการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในอาเซียน จากอดีตที่หลายประเทศมองข้ามศักยภาพของไทย ปัจจุบันไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่เพียงมีความสามารถในการปกป้องตนเอง แต่ยังสามารถเป็นศูนย์กลางในการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคได้ การพัฒนาที่ต่อเนื่องทางด้านอาวุธ เทคโนโลยีบุคลากรและการทูตทำให้กองทัพเรือไทยกลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะกำหนดอนาคตความมั่นคงของอาเซียน สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนสมดุลอำนาจของกองทัพเรือไทย ไม่ใช่เพียงการทำให้ประเทศมีอำนาจเหนือกว่าใคร แต่คือการทำให้ทุกฝ่ายต้องยอมรับและเคารพในศักยภาพของไทย และพร้อมที่จะร่วมมือมากว่าการเผชิญหน้า กองทัพเรือไทยในยุคปัจจุบันและอนาคตจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ทะเลของชาติ แต่ยังเป็นเสาหลักที่ทำให้ภูมิภาคอาเซียนก้าวไปสู่ความมั่นคงและสันติภาพอย่าง